ใจลึกๆ ทั้งคู่สูดลมหายใจลึกๆ พร้อมคิว action
นนท์แกจะรีบไปไหน หยุดเล่นด้วยกันก่อนสิ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่จะตี ตลาดจะวายก่อนขายผักหมดอบโกยอัดกันพอดี
อะไรวะ ไม่ใจเลย
วันนี้ฉันโชคดีเก็บผักมาได้งามมากมากๆตั้งแต่ยอดยันรากเลยดูสิวะ
เออเออตามใจ เดี๋ยวไปกระโดดน้ำเล่นดีกว่า เพราะไอ้จุก ไอ้ไก่ ไอ้เม่นรออยู่ที่ท่าน้ำ
พวกมันเหรอ พวกมันเหรอลอยอยู่ที่ท่าน้ำ
เออสิวะ
นั้นข้าไปด้วย
แล้วผักล่ะ
เดี๋ยวข้าเก็บไปแช่น้ำไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยขาย
ต้องอย่างนี้สิวะไอ้เพื่อนรัก